เฮ้ยคิวยะนายคิดว่าแถวนี้มันจะมีภูเขาสวยๆให้เราตั้งแคมป์จริงเหรอเพื่อน
ฉันว่ามีนะฉันเห็นคนแบบคนภาพโพสต์อินสตาแกรมในเมืองนี้เยอะเหมือนกันนะ
ก็จริงนะเพื่อนแต่ว่าเป้าหมายเรานะเว้ยเรามาภูเขาเราไม่ได้มาในป่านะเว้ยป่าเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราลองไปแบบ
มีทางถามคนในหมู่บ้านนะ
เออก็จริงนะลองไปถามคนในบ้านก็ได้ไปแค่ต้องมีคนด้วยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจหมดเลยโฉยไอ้หนูมีอะไรนะ
เอาพอดีผมจะมาถามว่าแถวนี้มีภูเขาพอจะตั้งแคมป์สวยๆดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นอะไรแบบนี้ได้ไหมครับ
อ๋อแบบนั้นน่ะเหรอมันก็มีอยู่หน้าฝั่งนู้นน่ะไกลๆนิดนึง
อ๋อแล้วมันขึ้นฟรีไหมครับหรือว่าต้องขออนุญาตก่อน
อ๋อฉันคิดว่ามันขึ้นฟรีนะ
อ๋อโอเคมากครับนี่คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อฉันน่ะเหรอฉันชื่อบูนะ
อ๋อโอเคงั้นขอบคุณคุณบูมากเลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนขออนุญาตไปตั้งแคมป์ก่อน
ได้เลยเจอกันนะฉันต้องไปละเออฉันเดี๋ยวเอาเป็นว่าอย่ามาที่หมู่บ้านนี้อีกแล้วกันนะพยายามอ้อมไปแล้วกัน
ครับผม
อ๋อได้ได้ได้ครับไปเพื่อนไปไป
อ๋อครับผมไปไป
เกีย เขาเขาจะตกใจเราทำไมวะ
อืม เขาอาจจะเป็นแบบพวกแบบทำอะไรผิดกฎหมายอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่บ้าเขาก็คนคนในหมู่บ้านนี่แหละเขาคงเดินไปเดินมาแถวนี้แหละมั้งไปเพื่อนไปเร็ว
แล้วแล้วเขาจะตกใจไหมครับถ้าเขาไม่ทำตัวลับล่อๆก็ไม่มีใครสงสัยเขาหรอก
ไม่เขาอาจจะแบบ เขานึกว่าเราเป็นผีหรือเปล่าเพื่อนเขาบอกห้ามเข้าหมู่บ้าน
เอาเหรอ
ไปทางขวาดิเออ ทำไมว่าหมู่บ้านนี้ฉันว่ามันก็ก็เป็นหมู่บ้านธรรมดานะเว้ย ใช่ปะ
นั่นน่ะดิ
โอเคไปเพื่อนไปไปตั้งแคมป์บนเขาไป
ไปไป ไม่ไม่ต้องสนใจหรอกเป้าหมายเราคือโอ้โห
โอ้โห สูงจัดเลยเพื่อนไปเร็ว
เพื่อภาพเพื่อภาพสวย
ไป
ครับ Official
เอาล่ะเพื่อนต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะวางที่ปิ้งบาร์บีคิวแล้วกันนะเราก็ใส่ถ่านลงไปชึบชึบชึบอย่างนี้แล้วก็หยิบไฟแช็กมาชึบแล้วก็จุดไฟชึบอย่างนี้เลยหยิบเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาไส้กรอกวางชึบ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 อย่างนี้แล้วก็รออันนั้นอันนั้นยังไม่สุกเพื่อนรอก่อนรอก่อนรอได้เปล่ารอได้เปล่าหน
อ่ะ อ่ะ โทษดิฉันหิวอ่ะ รอไม่ไดุ้รอไม่ได้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ยได้ดูดิ หอมชะมัดเลยเพื่อนแบบหอมแบบหอมจัดเลยอะจะบอกเลยนะ
โอ้
แบบทั้งวันทั้งคืนอะไส้กรอกวันเนี้ยจะมีต้องสามสิบชิ้นอะ
ฉัน ฉันบอกเลยว่าวันนี้เราจะต้องได้เห็นดาวตก
ดาวตกอ่ะเออว่ะใช่ไหมคืนนี้มีดาวตกด้วยแล้วก็ตอนเช้าเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นด้วยเพื่อน
ใช่แล้วฉันจะต้องได้เห็นมันแต่ถ้าฉันไม่เห็นฉันจะกลับบ้านมือเปล่า
กลับบ้านมือเปล่าปกติถ้านายไม่เห็นดาวตกนายก็กลับบ้านมือเปล่าอยู่ดีปะเห็นก็เห็นเห็นมันก็มีค่าเท่ากันนะเพื่อน
เขาบอกว่าถ้าเราจับดาวตกได้เราจะขอพรได้ดัง
เฮ้ยจริงเหรอโอเคฉันว่าของเราทั้งหมดน่าจะเสร็จแล้วมั้งเพื่อนเรากินกันเลยเห็น เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อะไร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 
ฉันเห็นเหมือนมีคนเดินผ่านเราไปเลยตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่มีมันซอกเขานะจะเห็นได้ไงถ้าเห็นก็คงเป็นคนที่ตัวเล็กมากเลยนะ
เฮ้ย จริงนะเพื่อนแต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะเว้ย
จะเป็นไปได้ไง
เอ้ยฉันมาเถอะอาจจะเป็นผีป่าวะฉัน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 ตาฝาดเห็นผีป่าวะอันนี้อันนี้ไปกินแล้วก็อันนี้เก็บไปด้วยเพื่อนฉันว่าเรารีบกินแล้วก็
ถ้า นี่บนเขานะ
รีบพักรีบนอนดีกว่าวะเฮ้ยหลอนว่ะเพื่อนเอาไปเอาไปไป
อยู่ไหนเป็นอยู่ไหนเป็นอะไรวะ
ไม่รู้อะแค่รู้สึกไม่ดีเฉยอะเพื่อนงั้นรีบกินแล้วก็รีบนอนกันดีกว่าวะ
โอเคโอเคโอเค
แกนั้นมันคนไม่ดีกลับมาหมู่บ้านทำไม
ไอตัวโชคร้าย
แกนั่นมันไอ้ชั่วร้ายไอ้โชคร้ายเอ้ยกลับมาทำไม
ไอตัวประมงคล
ใช่แล้วไอ้ตัวโชคร้าย
ใช่แล้วแกไม่ควรกลับหมู่บ้านแห่งนี้ แกต้องตาย
เฮ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
อืม
ใครเปิดลำโพงอะไรเล่นแถวนี้วะเนี่ย โอ้ยออกแคมป์กันเลยชึบเอ้ยพยาเพื่อนมาเร็ว
อืม
เคียเมื่อกี้นายยินเสียงอะไรปะ
เสียง ได้ยินเสียงอะไรอะ
ไม่รู้ว่าเหมือนได้เสียงมาจากในหมู่บ้านหรือเปล่าวะเพื่อนเราลองไปดูว่าเหมือนเกิดอะไรขึ้น
เสีย ใช่เสียงมันดังมากเลยนะโอ้แต่เราต้องลงเขานะไกลเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว เอองั้นเราลงทางซ้ายก็ได้ไปทางซ้ายน่าจะใกล้กว่าปะ
น่าจะไปอะ
ไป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 เสียงอะไรวะฉันได้เสียงจริงด้วยเมื่อกี้เหมือนมีคนกำลังร้องแล้วก็เสียงลำโพงอะไรบางอย่างหรือเขาจัดพิธีอะไรตอนนี้วะเนี่ยแต่ตอนนี้มันก็ดึกกันด้วย
ใช่แล้วตอนแรกก็ไม่ดูเหมือนจะไม่มีงานเทศกาลเลยนะ
เออเราไปดูกันได้ไป เฮ้ยเกียร์เพื่อนไฟไหม้ว่ะเรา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 ต้องไปช่วยเขาดับไฟไหมอะเพื่อน
แซมมี่เอาไงดีไฟไหม้ เออจะช่วยช่วยก่อนช่วยช่วยก่อนช่วยก่อน
ไปเร็วไปเร็ว แต่แต่แต่เราไม่มีขันน้ำด้วยเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เต็มเลย
เออ ช่วยช่วยช่วยเท่าที่ทำได้แล้วกันนะเออ
แล้วคุณในหมู่บ้านหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ทวน
ไฟไหม้ครับไฟไหม้
ไฟไหม้
แต่ว่าเขาน่าจะรู้นะว่าไฟไหม้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เอาไงดี
เฮ้ย
ใช่
ทำไมไฟไหม้แล้วมีเลือดคนด้วยเพื่อนมันใช่ไหมเนี่ย
อะไรวะ
หรือที่นี่เกิดอะไรขึ้นวะหรือว่ามันมันไม่ใช่แค่ไฟไหม้ธรรมดาหรือเปล่า
มันมันจะเป็นอะไรไปได้อะ
ไม่รู้ว่าต้องเกิดเดี๋ยว
เฮ้ย
แค่ นั่นนั่นคุณบูไม่ใช่เหรอ
ใช่ แล้วเขาโดนเขาโดนตึงอะ
ทำไม ทำไมเขาเป็นงั้นน่ะเราควรช่วยเขาไงดีวะเนี่ยเราควรหาแบบอะไรมาช่วยเขาดีมั้ยวะ
เออ บันไดบันไดเออ
มีชงมีเชือกอะไรเงี้ยโอ้ยคุณบูครับนั่งสะอาดจังเลยอะไรเพื่อน
สามี
เรื่องเสียงอะไรวะเนี่ย
ตัวตัวอะไรวะ
เสียงลำโพงจากไหนอะ เขาเปิดอะไรแถวนี้วะเนี่ยอะไร
สามี สา
เฮ้ยเกีย
มันคือมันคือตัวอะไรวะเพื่อน
จะวันมันคือต้นกำเนิดเสียงลำโพงเพื่อนหนีแล้วเฮ้ย
เออเออแล้วแล้วมันคืออะไรมัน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 ศิลปภพมันเกี่ยวอะไรอะมันคือตัวอะไรอะ
ไอ้นี่แหละที่จะบอกที่ฉันเจอตอนแรกอะไอ้นี่เลยไอ้นี่เลย
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วมันวิ่งไล่เราแล้วสามี
วิ่งเราเพื่อนวิ่งแล้วเฮ้ยเราเราเราจะไปไหนดีอะ
แล้วเราจะไปไหนขึ้นเขาขึ้นเขาไหม
เออ ขึ้นเขาเหรอขึ้นเขามันคิดว่ามันจะตามเราไม่ทันหรือไงวะถ้าขึ้นเขาเนี่ยไปเลยเพื่อน
งั้นหาที่เล็กๆแคบๆ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ป่ะเมืองเมืองเก้าเมืองเก้ามาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ
เมืองเก้าเมืองเก้าเมืองเก้า
เร็ว รีบรีบเข้าไปรีบเข้าไปรีบเข้าไป
เฮ้ยเอาที่ขุดมาด้วยเลยเผื่อข้างในต้องใช้ตามมาอุ้ยตามมาด้วยเฮียมันตามมาแล้ว
จะไม่เร็วเข้าเราเราต้องรีบอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันมุดมามันมุดมาเพื่อนมันมุดมันมุดมา
เร็ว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 
เข้าไปเข้าไป มุดมามันมุดมาแล้วมุดมาแล้วเข้าไปเร็ว
ไอ้เขียนไม่เขียนทางเข้าเพื่อนเอาไงนี่
เข้ากูจะเข้าออกไปเร็วมุดมาเพื่อนมุดมามุดมา
เร็ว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 
มุดมาเฮ้ยโอ้โหที่นี่ไหนมือฉมายเลยเพื่อนไอ้นี่มีโอ้โหมันเป็นของพวกของเหมืองแร่เพื่อนเหมืองแร่เก่าอ่ะเนี่ยแล้วมันตามมาเพื่อนเฮียเหมือนมันตามมาเพื่อนมันตามมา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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กับสามีมัน มาตามมาตามมาไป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 ว่าแต่เราจะไปไหนอะเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเรา เราต้องไปข้างหน้าก่อนเพื่อนเราไม่รู้จะไปไหนได้ต้องไปข้างหน้าก่อนมันตามมาแล้วตามมาแล้วเฮ้ยไฟไปด้วยไฟไปด้วยออกมา
โอ้ย อะไรที่ที่ที่ไหนสามีเราต้องหาที่แอบก่อน
ชึบเฮ้ย ฉันฉันว่าเราจะแอบไหนดีวะเพื่อนมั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 นจะไม่ได้กินเราหรือเห็นเราใช่ไหม
ไม่ฉันก็ไม่รู้มันฉันไม่รู้จักมันสักหน่อย
งั้น งั้นงั้นฉันว่าฉันแอบตรงกล่องฟางแล้วกันเฮ้ยแอบไหนอะ
ฉันแอบตรงฉันแอบตรงนี้
อุ้ย มามา ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ อุ้ยตัวมันเริ่มเลยว่ะตัวมันเริ่มเลย คือครับไปทางไหนเพื่อนไปทางไหน
ฉันแอบอยู่
แอบไปด้วยแอบไปด้วย อุ้ยมันเดินเหมือนคนมากเลยอ่ะมีหลังคูด้วยอ่ะ อุ้ยมันคานอยู่มันคานอยู่
มันดูมันดูชินกับที่นี่แปลก
ใช่ไหมฉันว่ายังแบบมันเคยมาที่เนี่ย
ๆรอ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 นไปก่อนเพื่อน
โอเคฉันก็พยายามอยู่เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าฉันเลยเนี่ยมันยังไม่ยอมไปเลยว่ะ โอเคเหมือนมันจะกลับขึ้นบนเพื่อน มันจะกลับขึ้นบนโอเคก็ก็ดีอยู่นะไปเงี้ยไปเร็ว
โอเค
ตอนนี้แหละหาทางออกกัน
ไปไปกัน
อุ้ยมันกระทืบทีพื้นแบบพื้นพังเลยเพื่อน
มันโหแรงโค้ตรเยอะ
โอ ย อุ้ยที่นี่ไหนวะเนี่ยมีกาน้ำด้วยเอ้ยหลอดที่นี่ยังไงอะที่นี่มันเหมืองเก่าอะเนี่ย
ไม่รู้อะเราดูก่อนเออที่ไหนวะ
โอเค ลองเดินตามไปก่อนก็ได้ไหม เอ้ยแล้วคิดว่าจะมีผู้รอดชีวิตในนี้ปะวะ
ไม่น่ามีนะฉันว่า
ที่นี่แม่งมีแต่เรื่องแปลกๆว่ะเหมือนฉันหรือว่าที่เขาบอกว่าห้ามกลับห้ามกลับมาในหมู่บ้านอีกที่คุณบูบอกหรือว่ามันจะเป็นเรื่องไม่ดีวะเป็นไปได้ปะ
รอ
ฉันว่าเป็นไปได้แน่อะไรเนี่ย
เป็นไม่ได้
ห้องของบูเฮ้ย ห้องของบู
อะไรวะ อ้าว
บูใช่คนที่โดนตึงไม้กางเขนปะวะ
ใช่แต่ว่าเขาตายแล้วไหม
เออแปลว่านี่เป็นห้องเขาแน่เลยอะ แค่ตัวนี้
แล้วทำไมเขาถึงถึงมีห้องเขาที่เนี่ย
ไม่รู้อะเพื่อนแต่ว่าไหนมันอยู่ทางไหนอะไอ้นี่มันคือเหมืองทางเนี้ยขวามือ ทางซ้ายโอ้ ทำไมเหมือนเขามาแอบแอบพักที่นี่เลยวะเพื่อน
แล้วแอบทำไมอ่ะ
เพราะว่า คุณโบเขาห้ามเข้าหมู่บ้านหรือเปล่าถ้าเข้าแล้วเขาก็โดนอาจจะโดนตึงกางเขนแบบนั้นไง เขาเลยมาแอบที่นี่เออเป็นไปได้อยู่
หรอ
มีวิทยุด้วยเพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิทยุ เฮ้ยมีรูปภาพด้วยในนี้
รูปอะไร
เฮ้ย เออลูกซ้ายมือฉันไม่รู้ว่าเป็นใครเว้ยแต่ว่าขวามืออ่ะคือลูกคุณบูเว้ย
ใช่อ่ะ
เออน่าดูดิเห็นปะใช่ปะ
เออว่ะ
หรือว่าซ้ายมืออาจจะเป็นเพื่อนคุณบูแน่เลยที่พักที่นี่เหมือนกันปะให้เดา
กับ แล้วแล้วเขาคือใครอ่ะเราเรากลับไปทางเดิมก่อนไหม
ฉัน ก็ไม่แน่ใจเออลองกลับไปทำเดิมก็ได้ไปเฮ้ยหวังว่ามันน่าจะไปแล้วนะเพื่อนตอนเนี้ยเราจะกลับขึ้นไปข้างบนไม่ได้แน่เลยว่ะเผลอๆมันน่าจะอยู่ข้างบนฉันว่าต้องหาทางอื่นเว้ยในกล่องนี้มีอะไรปะเนี่ย
มันมัน แล้วทำไมหมู่บ้านถึงเป็นอย่างนั้นวะ
ไม่รู้ในกล่องนี้มีหนังสือด้วยเพื่อน
น่าจะอะไร
อันนี้มันเขียนว่าเหมือนว่าวันนี้บูจะนำอาหารมาให้เราเลยไม่ต้องออกไปเสี่ยงที่จะถูกพบวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีบูคอยคอยอยู่เป็นเพื่อนถึงแม้ร่างกายเราจะเป็นแบบนี้แต่เขาก็ไม่เคยกลัวเราเลยถ้าทุกวันนี้เป็นแบบนี้เราคงผ่านมันไม่ได้ วันที่สิบสามเดือนสี่เพื่อนมันเขียนอะวันนี้บูเหมือนจะไม่ว่างเราเลยต้องออกไปหาอาหารกินเองถึงจะเสี่ยงไปหน่อย
อะไรวะ
แต่ก็ต้องออกไปอยู่ดีแต่พบคนนอกหมู่บ้านด้วยเหมือนว่าพวกเขาจะมาปีนเขากันเพื่อดูวิวในเมืองเหมือนเขาจะเห็นเราด้วยตื่นเต้นดีเหมือนกันนะเนี่ยว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้บูฟังหลังจากที่บูกลับมา หรือว่าจะเป็นเพื่อนของบูเขียนปะ
แล้วเพื่อนของบูคือใครวะ
ก็คนที่อยู่ซ้ายมือไอ้ในรูปไงเพื่อน
ใช่เหรอแล้วแต่แต่ฉันไม่เห็นคนหน้ากันเลยนะ
เออ ทำไมตรงนี้มีเลือดแบบนี้ด้วยเนี่ยโอ้ยทำไมมีเลือดหรือว่ามันเป็นที่กินอาหารของเขาปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ชัวร์เอ๊ะแล้วทำไมถึงมีเลือดอ่ะ
ไม่ใช่ก็ไม่เข้าใจเพื่อนอาจจะเป็นเลือดหมูเลือด
ทำไมเราต้องหากุญแจ
เลือดหมูเลือดไก่ก็ได้
เราจะขึ้นไปข้างบน เราจะกลับไปทางเดิมเราจะหากุญแจ
เออฉันว่าเราหากุญแจก็ดีนะเพื่อนจะได้ไปต่องั้น
แล้วกุญแจ
ลองเดินไปก่อนก็ได้อาจจะอยู่แถวๆเตียงหรือไม่ก็ทางอื่นอ่ะโอ้ยทีนี้ก็มีอุ้ยเยอะ
อะไร
ฉันได้เสียงมันปะวะมันจะลงมาปะวะเหมือนมันจะลงมาเลย
ฉันฉันเอาไงดีเอาไงดี
โอเค ข้างในมีแสงอะไรด้วยอ่ะเพื่อนไปตกปลาอ๋อนี่มันที่ตกปลาเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
น่าจะ
ฉันเห็นว่าฉันเห็นกล่องข้างล่างปะวะ โอเคฉันลองลงไปดูเผื่อมีกุญแจอยู่ <gasps> ฮึบ
โอ้โหไปด้วย
จริงด้วยมีกล่องเต็มเลยเชียไปเร็วไปเร็วช่วยหน่อยเร็ว
มันเป็นกล่องเก่าเพราะกล่องมันเป็นเหมืองเก่ามันจะเป็นกล่องที่เคยอยู่ในเหมืองอะ
ใช่แต่ว่าฉันว่ามันอาจจะมีกุญแจก็ได้นะเพื่อนไม่มีกล่องนี้ไม่มี กล่องนี้ก็ไม่มี ฉันจะตายแล้วกล่องนี้ก็ไม่มี
ฉันไม่รู้ต้องหอเพดานน้ำทางนี้ทางนี้ทางทางนี้มีเพดานน้ำทางนี้
ไม่มีเลย น่าจะ ตรงไหนตรงไหน กลงไปลงไปเดี๋ยวเราไปหากุญแจเร็วไปหากุญแจเร็ว
น่าจะได้นี่ฉันไหมฉันลองสำรวจแถวนี้ดู
เอ้ย ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่หาอยู่ ไม่มี อันนี้ไม่มี กล่องนี้มีปะ
เช็คข้างเช็คเช็คข้างในอะ
ตรงนี้ก็ไม่มี
กล่องไหนนู่นอะ
โอเคกำลังไปดู ฮึบ กล่องนี้เหรอกล่องนี้โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วกล่องหนึ่งไอ้ฉันเจอกุญแจแล้วเพื่อนแต่เขาจะมาซ่อนในนี้ทำไมวะหรือว่าบูเขาไม่อยากให้เพื่อนเห็นหรือว่าอะไรข้างในหรือเปล่าเอาไปดูเร็ว
มันมันอาจจะเป็นที่อยู่ของเหมืองนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าสองคนนั้นหรือเปล่า
เออเป็นไปได้อยู่
อาจจะเป็นของเหมืองอะ
โอเคไปเพื่อนเสียงมันใกล้ขึ้นหรือเปล่าวะไม่ใช่เสียงเลยอะ
เฉียมันใกล้มากเลย
เฮ้ยเฮียจะว่าใกล้มันก็ไม่แปลกกับเพื่อนนายเห็นไหมนะ
มันมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วเพื่อนวิ่งจะจวนเลยวิ่งจะจวนเลยอ๋อเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเปิดกุญแจประตูชิบหายแล้วไปเร็วไปเลยเพื่อน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ชุบไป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 
โอ้ย สวยเรารอดอยู่ปะวะมันน่าจะมาไม่ได้ปะ
มันได้ติดอยู่หรือเปล่า
หรือว่ามันจะ หรือว่ามันจะทำลายกำแพงเราออกมา
ไม่รู้เหมือนกันอะไรวะที่ที่ไหนวะเนี่ย
อุ้ย ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นเหมืองอะไรบางอย่างเลยอ่ะเออใช่ไหมเถอะเอาเป็นว่าเราต้องลงไปข้างล่างเปล่าเพื่อนถึงกำแพงโอ้โห เฮีย มัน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 ถูกกำแพงเข้ามาแล้วเพื่อนวิ่งแล้ว
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเออโอ้มันเหมือนสนามเด็กเล่นเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มีลูกศรอะไรด้วยอ่ะขวาขวาสามคืออะไรวะขวาสามเอ้ย
สายสายสายสาก่อน
ซ้ายซ้ายสามขวาหนึ่ง ในนี้มีหนังสือด้วยคืออะไรตรงนี้มีทางอะไรด้วยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยแต่พี่มันมาแล้วแย่แล้วแย่แล้วมันมาแล้ว
เอาไปเที่ยวไปเที่ยวเอาไปไงเนี่ย
อ่ะแล้ว เอา
เคียเอาจะไปไปไงดีเพื่อนวิ่งวิ่ง
กูไปกูไปกูวิ่ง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 
วิ่ง พยายามพยายามพยายามอยู่ที่แคบเพื่อนอยู่ที่แคบไปอยู่ที่แคบที่แคบไป
โอเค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 
อะไรคือซ้ายซ้ายสามขวาหนึ่งวะ ซ้ายสามขวาหนึ่ง
ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซ้ายสามขวาหนึ่งหรือว่าไปบนนั้นหรือเปล่าวะตรงไหนวะเนี่ยถือมันจะมีทางลับหรือมีถ้ำอะไรอย่างงี้ดูก่อน อ่าซ้ายสามขวาหนึ่งซ้ายสามขวาหนึ่ง โอเคอันนี้สมุดอะไรอ่ะ
มันมีทางไหมทางมันมีทางนี้ทางนี้
เออไปเพื่อนอ่านหนังสือก่อนตอนนี้ก่อนไม่เขียนว่านี่นี่เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นของพวกเราเลยแต่ตอนนี้ตัวฉันใหญ่เกินกว่าจะเล่นมันได้แล้วบูมักจะชวนฉันมาเล่นแต่ส่วนมากฉันได้แค่นั่งดูและคุยกับหมอนั่นซะมากกว่าแต่ก็ไม่ได้เบื่ออะไรอย่างน้อยก็มีเพื่อนอยู่เหมือนว่าเราจะมีห้องลับซ่อนซ่อนไว้ด้วยแต่ก็เลยลืมไปแล้ว ตอนแรกเหมือนบูจะแอบใส่ด่านที่มีไฟมาแต่ตอนแรกฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันแต่พอตัวเองเริ่มกลายเป็นแบบนี้ร่างกายฉันมันก็ตอบสนองไฟแปลกๆบูเลยนำไฟออก แสดงว่า หรือว่าไอ้เจ้าที่มันตามเราอยู่มันคือเพื่อนของบูวะตัวใหญ่แปลกด้วยแสดงว่าไอ้หมอนี่มันแพ้ไฟเว้ยแล้วเราจะออกทางลับหรอทางลับ
สามี
แสดงว่าซ้ายสามขวาหนึ่งจะมีทางลับอยู่ว่าไง
สามี มันมีมันมีทางอะไรไม่รู้
มันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอเพื่อนใช่ปะ
มันมีทางนี้ทางนี้
ฉันต้องขึ้นตามนายฉันขึ้นตามนายไปเหรอ
ทางมาทางมา ไม่ใช่ ไม่ไม่ทางนี้
โอเคอ๋อโอเคโอเคไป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  อุ้ยมันตามไปแล้วเพื่อนมันตามไปแล้วเออชึบ เฮ้ย
ชุบชุบชุบเบาเบา
อ๋อ ฉันรู้แล้วฉันว่าเราต้องเข้าเข้าทางผิดมันต้องมีปริศนาอะไรบางอย่างแน่เลย
อะไร
นั้นเราต้องเข้าทางถูกรู้สึกว่าไอ้ลูกศรเมื่อกี้เหมือนมันจะมีถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมีซ้ายสองใช่ปะซ้ายซ้ายขวาซ้ายปะวะ
ฉันว่าก็น่าจะใช่นะแต่แต่มันจะถูกเหรอถ้ามันผิดมันมันผิดเป็นไรปะวะ
อ๋อฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะเพื่อนลองดูปะล่ะไปเพื่อน
เอาดู
ซ้าย
ซ้ายเอา
โอเคไม่น่าถูกมั้ง
อันนี้ถูกอันนี้ถูกหรือผิด
ได้ถูกแหละไปซ้าย ต่อไปขวา
ชุบ ซ้ายหรือเปล่า
ขวาเพื่อนถูกแล้วแล้วก็ซ้าย
เอ้ย
ชึบ
ซ้าย
เฮ้ยถูก
เอ้ยเอ้าไม่โดนไม่ไม่โดนอะไรเลย
เอ้ยมีกุญแจด้วยโอเคแล้วกุญแจแล้วเราก็กลับไปกลับไปไปไปแปะไอ้ป้ายสีแดงว่ามันจะมีป้ายสีแดงอยู่อะ
เราต้องกลับย้อนกลับ ทางเดิม มุม เราต้องมองมุมย้อนกลับ
ขวา
ขวา
ซ้ายแล้วก็ขวาขวา
ซ้าย ใช่ปะ
อ่าถูกต้องถูกต้องต้อง
โอเค
โอเคแล้วเราจะเอาชีวิตรอดจากไอ้ผีเปรตยังไงวะเนี่ยเพื่อนเพื่อเปิดประตูเนี่ย
เราต้องไปทางต่อ ไอ้ทางทางเดิมที่ไอ้ที่มันตอนแรกอะ
ใช่แล้วมันไปอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
สีแดงอะขบวนขบวนมันอยู่ขบวนไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวประตูไปแล้วเพื่อนประตูไปแล้ววิ่งเร็ว
มาเรามาเราเราเข้าเราเข้าเราเข้า
ประตูประตูประตู
เราต้องแปะกุญแจเราเราต้องเราต้องแปะกุญแจตรงไหนอะ
ไปเลยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงไป
เปิดแล้วเปิดแล้วไปเพื่อนวิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยทางวิ่งทางโอ้โห
แล้วมันมันโอ้โห
โอ้โหกูหากันตั้งนานกุญแจมาทุบทีเดียวพังเลยเพื่อนไปเร็ว
เรารู้ไงให้ให้มันพังก็จบเลยด้วยว่ากูจะไม่ลงหล่นนะ
โอ้ย วิ่งเร็ววิ่งกระโดดวิ่งกระโดดทั้งกันเร็วชึบชึบโอเคไปเพื่อนไปอย่าหล่นนะเว้ย
เยี่ยมใหญ่เราจะไม่เอาไงนี่
หล่น ชึบนี่เพื่อนชึบ โอเคฉันได้อยู่ ชึบ ชึบโอเคแค่บอกก่อนนะถ้าเราหล่นทีแล้วเราจะช้าขึ้นเพื่อนเลยเร็ว
เราช้าแล้วเราโดนมันแดกอ๋อ
ใช่แล้ววิ่งแล้วเฮ้ยพวกผมไม่ใช่พวกผมรู้นะครับเพื่อนบูแค่เพื่อนบูชื่ออะไรวะ ชึบ
เออฉันก็ไม่รู้ชื่อเรียนมั้ง
โอ๊ย ชิบหายเลยเพื่อนฉันล้มเฮ้ย คิดได้ง่ายเนาะชื่อเลสเอาเฉยชึบ
ชุบชุบ
โอ้ยไปเพื่อนไปเร็ว
ชุบ ชุบ
ชึบชึบ
ชุบ
อุ้ยหรือว่าเขาโกรธเราที่นี่วะที่
ว้ายแย่เราจะไม่ตก
ขึ้นแล้วเพื่อนหรือว่าเขาโกรธเราพอยนี่วะที่บูเขาโดนโดนฆ่าโดนฆ่าแล้วก็โดนแขวนหรือเปล่าวะเพื่อน
เอ้ยมันไม่ได้
อุ้ยเออผมไม่ได้ฆ่านะเว้ย
สามีเราเราทางเหมือนเอาแย่แล้วมันเหมือนตันเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยววะ หาทางออกเพื่อนอาจจะมีปริศนาลับอยู่ที่นี่ก็ได้
เรา เรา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  เราต้องหาแผนกำจัดมันหรือเปล่าเราไม่มีทางหนีแล้ว
แผนแผนคือจัดมาเนาะเราไม่มีแผนนะเว้ยเพื่อนเราลองหรือว่า
ได้มีได้มีบอแสอะไรเลยเหรอ
ทำนี่ บอแสบอแสกันลังอ๋อ ไอตัวนี้แพ้ไฟ
ไฟไฟเราจะยังไงเราจะเราจะก่อไฟยังไง
ใช่ ฉันมีไม้อยู่แต่ว่าเราไม่มีไฟแช็กมีไฟแช็กปะไฟแช็กฉันไม่ได้มาอยู่ที่แคมป์อะ
และและและที่นายอยู่ที่แคมป์แต่ไม่ต้องห่วงเพราะฉันพกมา
สวยเพื่อนเราต้องเอาไฟไว้เราต้องเอาไม้เอาฟืนอะรวมกันแล้วต่อแล้วก็ต่อประกอบไฟฉันมีไม้อยู่โอ้ย
เราต้องเป็นฟืนไฟใหญ่เหรอแย่แล้วทำไมมันเหยียบอ่ะ
โอ้ย เอาไงดีวะนายล้อไปก่อนดิไอ้นายนายเอางี้
เอาเอาเอา
นายทิ้งไฟแช็กด้วยทิ้งไฟแช็กไปด้วย
เอาละ
โอเคทิ้งไว้เพื่อนทิ้งไว้รอไปก่อนรอไปก่อนสวยสวยสวย
สามีฉันฉันโดนเหยียบตายก็ฝากด้วยนะ
โอเคโอเค กำลังคิดอยู่เราจะเราจะเอาไงดีว่ามันแพ้ไฟนี่ว่าแต่สมมติถ้าเราจุดไฟเลยก็ไม่ได้แสดงว่าต้องต้องหาพยายามหาเป็นหลุมหลุมหาหลุมโอเคเราต้องขุดหลุมอย่างนี้ โอเคขุดหลุมขุดหลุมจริงหลุมแค่นี้มันก็น่าจะพอมั้งแล้วก็ทำ ไม้เนี่ยให้เป็นฟืนใหญ่ ตรงนี้ก่อนแล้วก็ห้ามห้ามจุดไฟจนกว่ามันจะลงมาตรงนี้ได้ เราต้องให้คิราล่อมาตรงนี้โอเคแค่รอไปหนึ่งเพื่อนฉันกำลังจุดไฟ
สามี
รอไปหนึ่งรอไปหนึ่งโอเคแค่นี้ก็ได้ได้อยู่มั้ง
ฉันรออยู่ฉันรออยู่
นี่ฟืนหมดแล้ววะเอาแค่นี้ก็ได้อยู่มั้ง
สามีช่วยด้วยฉันโดนเหยียบ
โอเคล่อมาเร็วล่อมาเร็ว ทางนี้เว้ย
ฉันโดนเหยียบอยู่
ทางนี้เว้ย
นายต้องรอมัน
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยมานี่
โอ้ยโอ้ยโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าสามีทำอะไรอยู่
ไอ้ผีบ้า โอเค ลงมาเลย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 จังหวะนี้แหละเฮียฉันติดใจมุมฉันติดใจมุมตั้งชีวิต
แย่แล้วสามี
ฉันมองฉันมองฉันมองอยู่มันเหยียบไม่โดนมันเหยียบไม่โดน
นายนายต้องรีบเผาแล้วต้องออกจากที่นี่ก่อนที่ไฟมันจะลามมาที่มันเมืองเก่าเพื่อน
โอเคเผาเลยเผาเลย
เราต้องขังไว้ที่นี่
ใช่แล้วขับมาที่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เราเข้าสามีทางนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันโดนไฟเองเพื่อนไปดึงฉันต้องเผามากกว่านี้ฉันต้องเผามากกว่านี้ ไม่งั้นไม่งั้นมันจะออกไปได้
สามีเดี๋ยวไฟมันลามเองได้มั้ง
โอ้ยไฟแช็กหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไฟแช็กหมด
สามีจะมีไฟอยู่
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยฉันว่าแค่นี้มันก็น่าจะออกไปได้แล้วนะเพื่อนมันกลัวไฟเว้ยร้องใหญ่เลย
เดี๋ยวก่อนไฟจะไฟมันจะลามเพื่อนไฟมันจะลาม
ไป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 ดีกว่าไปดีกว่าเร็ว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 อุ้ยลาก่อนไอ้ผีเป็ดมันพยายามมันพยายามดับไฟเว้ยมันพยายามดับไฟ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
สามีเราเข้าตอนที่ไฟมันจะลามไปมากกว่านี้
ไอ้เพื่อนวิ่งเร็ววิ่งเร็วออกหน้าถ้ำเร็วไปเร็วชึบไอ้นายดำน้ำทำไมไม่ขึ้นมาข้างบนวะ
ฉันลวง
ชึบ เฮ้ยเฮ้ยออกมาได้แล้วเพื่อนออกมาได้แล้วโอ้ยโอเค
โอ้โห เอาเอา
เอาเอาไงดีเพื่อนจะแคมจะเข้มต่อไหมหรือกลับบ้านเลยกลับเลยดีกว่าว่ะ
เอา โอ้โหบรรยากาศแบบนี้จะแคมป์ต่อได้ไงวะกลับบ้านดีวะ
เออเผื่อมันกลับมาเว้ยเพื่อนไปเร็วไปเร็วเราคิดว่ามันจะมีตัวเดียวบนโลกนี้ปะวะ
มันมันอาจจะมีมากกว่านั้นหรือเปล่าแต่แต่แต่มันมันมีได้ไงวะ
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ
เกี่ยวกับสายเลือดเหรอ
หรือว่ามันจะอาจจะเป็นเออเป็นพิธีอะไรบางอย่างนายนายรู้จักกันนี่ปะการล่าแม่มดของไอ้นี่ไหมของอ่าต่างชาติมาเพื่อนฉันว่าคล้ายๆกันแน่เลยฉันว่าบูอาจจะอาจจะเป็นแม่มดในนั้นก็ได้แต่เป็นผู้ชายแทนไม่ใช่ผู้หญิงอะไรงั้นอ่ะ
ก็ก็พอมดเหรอเป็นไปได้อยู่นะ
เออเป็นไปได้เลยงี้ป่ะ เขาบอก เอาไปว่าช่างมาเถอะป่ะฉันว่าขอให้เขาเอ่อจากไปด้วยดีแล้วกันนะสองคนนั้นเป็นเพื่อนกันอ่ะไปเถอะเพื่อนหนีเร็ว
ใช่ไปไหม
ไปกลับบ้านดีกว่า